ลี่จงนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตลอดคืนจนถึงรุ่งสาง เขายังคงคิดไม่ตกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าเห็นเต็มตาทั้งสองข้างและใช้มือคลำหาตอนนางหายไป หากนางหายไปนานกว่านั้น ข้ากะว่าจะไปบอกท่านพ่อให้มาช่วยหาเสียแล้ว ทว่านางกลับกลับมาอย่างปลอดภัย เมื่อเห็นน้องรองกลับมา เขาได้แต่นอนตัวแข็งทือไม่กล้าขยับเสียด้วยซ้ำ นี่ข้ากำลังกลัวน้องสาวตัวเองอยู่งั้นหรือ ลี่จงลุกขึ้นนั่ง และเก็บที่นอนของตน เมื่อรู้ว่าฟ้าเริ่มสางแล้ว ลี่หลิวงัวเงียลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิแล้วหาวสองสามทีพร้อมบิดขี้เกียจ โดยยืดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ เจ้าบอกพี่ได้หรือไม่ว่าเจ้าไปไหนมาเมื่อคืนนี้ ลี่หลิวที่บิดขี้เกียจถึงกับชะงักไปพักหนึ่ง ก่อนจะหลบตาก้มต่ำมองเท้าตนเองแล้วรีบเอาแขนลง เมื่อคืนท่านพี่ตัวน้อยยังไม่หลับงั้นหรือ ทำเช่นไรดี ลี่หลิวเกิดความประหม่ากระอักกระอ่วน ไม่รู้ว่าจะพูดเช่นไรดี ได้แต่เอามือเล็กๆที่วางไว้บนตักกำหมัดแน่นจนมือสั่น เจ้าไม่ไว้ใจข้าที่เป็นพี่ชายของเจ้างั้นหรือ ลี่จงมองออกว่าน้องของตนมีเรื่องปิดบัง และไม่ยอมที่จะบอกตน จึงรู้สึกแน่นที่อกจุกใจ ท่านพี่เห็นด้วยหรือเจ้าคะ ในที่สุดลี่หลิวก็ยอมปริปากออกมา แล้วเงยหน้ามองพี่ใหญ่ที่ขอบตาคล้ำเหมือนหมีแพนด้า สายตาคู่หนึ่งได้ผสานเข้ากับสายตาที่แหลมคมของลี่จง ข้าเห็นแล้ว ลี่จงตอบกลับไปด้วยถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความสงสัยอยู่มากมาย ท่านไม่กลัวข้าหรือ ลี่หลิวจ้องตาพี่ชายตัวน้อยด้วยสายตาหรีประยับอย่างคาดหวัง ในเมื่อเขาเห็นข้าหายตัวได้ เขาควรหวาดกลัวสิถึงจะถูก แต่นี่เขากลับมานั่งจับเข่าคุยกันกับข้าเช่นนี้ ช่างเป็นเด็กน้อยที่กล้าหาญอะไรเช่นนี้นะ ข้ากลัว กลัวว่าเจ้าจะเป็นอะไรไป ห่วงว่าเจ้าจะบาดเจ็บตรงไหน และกังวลว่าเจ้าจะหายไปแล้วไม่กลับมา ลี่หลิวได้ฟังพี่ชายพูดออกมาเช่นนั้น ก็น้ำตาคลอ แท้จริงแล้วท่านห่วงใยข้าถึงเพียงนี้เชียว คงเป็นเพราะข้าอยู่ในร่างของน้องสาวท่าน ท่านจึงคิดแบบนั้น หากรู้ว่าข้าเป็นคนอื่นไป ท่านจะเสียใจมากๆแน่ ที่รู้ว่าน้องสาวแท้ๆได้จากไปไม่หวนคืนอีกแล้ว ในเมื่อข้าก็กลับไปไม่ได้ ข้าจะเป็นน้องสาวที่ดีให้ท่านเอง ลี่หลิวกระโจนสวมกอดพี่ชายด้วยความรัก จากความรู้สึกลึกๆ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ได้กลายเป็นครอบครัวที่แท้จริงของนางไปเสียแล้ว ข้าขอโทษที่ทำให้ท่านเป็นกังวล จริงๆแล้ว ตั้งแต่ที่ข้าถูกท่านย่าทุบตี ข้าก็ได้รับพรจากสวรรค์มา เมื่อข้าหายตัวไป ข้าจะไปโผล่ในกำแพงน้ำ และในนั้นข้าก็ปลูกผักไว้หลายอย่างเลยทีเดียว เจ้าเข้าไปในกำแพงน้ำอะไรนั่นได้อย่างไร ลี่จงไม่ได้หัวเราะ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่เขากลับกลัวว่า หากน้องเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้อีกจะทำเช่นไร ข้าแค่พูดคำว่า พาข้าเข้าไป ก็ได้แล้ว พอลี่หลิวพูดจบ สองพี่น้องที่นั่งโอบกอดกันก็หลุดเข้ามิติไปทั้งอย่างนั้น ที่นี่หรือที่เจ้าบอกข้า ลี่หลิวที่ก้มกอดพี่ชาย จนไม่ทันได้สังเกตอะไร ถึงกับเบิกตากว้าง นี่ข้าพาคนอื่นเข้ามาได้ด้วยงั้นหรือ ท่านพี่ ท่านเข้ามาได้อย่างไรหรือเจ้าคะ ลี่หลิวดีดตัวเองยืนขึ้นอย่างตกใจ จนหัวน้อยๆของตนเสยคางพี่ใหญ่เข้าอย่างจัง ซีด นี่เจ้าจะฆ่าปิดปากข้าหรือกระไร ถึงได้ทำกับข้าเช่นนี้ ลี่จงทีเล่นทีจริงกับผู้เป็นน้อง ก่อนจะเอามือกุมคางที่รู้สึกเจ็บแปลบๆ พร้อมกับสำรวจมองมือซ้ายแล้วพบว่า ที่นี่ฟ้าสว่างมาก แต่ข้างนอกกลับยังมืดอยู่เลย ข้าไม่ทันระวัง ท่านพี่เจ็บมากไหม ดื่มน้ำนี่ก่อนเถอะเจ้าค่ะ ลี่หลิวเดินไปที่บ่อน้ำ ตักน้ำมาให้พี่ชายตัวน้อยที่กุมคาง แล้วลูบไปมาอย่างน่าสงสารได้ดื่มกิน แต่ลี่หลิวกลับไม่เจ็บเลยสักนิด หวานจัง นี่น้ำอะไรกัน ลี่จงดื่มน้ำที่น้องสาวถือมาไปอีกหนึ่งอึก ด้วยความหวานนุ่มชุ่มใจ พอกินเข้าไปแล้วเขาก็ค่อยๆหายเจ็บปวดในไม่ช้า นี่คงไม่ใช่น้ำวิเศษอะไรแบบนั้นหรอกใช่ไหม ความเหนื่อยล้าจากการอดหลับอดนอนก็ค่อยๆมาลายหายไป กลายเป็นความกระฉับกระเฉงแทน ข้าก็ไม่รู้หรอก แต่กินได้นะ แถมรดน้ำผักก็ทำให้ผักโตไวขึ้นได้ด้วย ลี่หลิวนั่งลูบคลำผักพวกนี้อย่างกับว่าพวกมันเป็นของมีค่า ผักพวกนี้เจ้าเพิ่งไปซื้อมาไม่กี่วันก่อนใช่หรือไม่ ลี่จงมองดูผักที่โตเต็มวัย พร้อมที่จะผลิดอกออกผลในไม่ช้า ด้วยความรู้สึกอยากรู้ ใช่แล้วล่ะ ข้าซื้อมาพร้อมกับตุ่มน้ำนี้ ลี่หลิวชี้นิ้วไปที่ตุ่มน้ำขนาดกลางข้างๆกับบ่อน้ำ ลี่จงเดินไปดูที่ตุ่มน้ำ ปรากฏว่ามีน้ำอยู่ไม่มาก พอน้องสาวบอกว่านางพยายามจะตักน้ำใส่ให้เต็ม เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ท่านพี่ก็อาสาจะช่วย แต่นางบอกว่าอยู่นานกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวท่านพ่อจะรอนาน ลี่จงจึงบอกว่า งั้นเราออกไปก่อน ช่วงไหนว่างงานเขาจะมาช่วยตักน้ำใส่ตุ่มให้เจ้าอีกแรง พาข้าออกไป ลี่หลิวออกจากมิติ แต่กลับไม่เห็นผู้เป็นพี่จึงรีบกลับเข้าไปข้างในอีกที นางจึงสรุปได้ความว่า หากจะพาใครเข้าออก นางต้องแตะตัวหรือสัมผัสคนนั้นด้วย ไม่เช่นนั้นก็จะถูกทิ้งไว้ข้างในเหมือนกับพี่ชายตัวน้อยได้ เมื่อครู่ข้าใจหายใจคว่ำนึกว่าข้าเข้าไปได้ แต่กลับออกมาไม่ได้เสียแล้ว ลี่จงวางมือทาบหน้าอก ทิ้งตัวนั่งหายใจถี่ด้วยความตกใจ ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว คราวหน้าข้าจะจับมือท่านพี่ให้ดีๆ ลี่หลิวขำกลิ้งที่เห็นพี่ชายทำหน้าเหวอหวาอยู่ข้างในมิติ พอออกมาได้เขาถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียว ยังดียังดีที่ข้าออกมาได้ ลี่จงหัวเราะในลำคอพร้อมกับยิ้มแก้มปริ แล้วก็อดขำไม่ได้ที่ตนร้อนรนเพียงใดข้างในนั้น ท่านพี่ พวกท่านขำกระไรกัน ลี่เฉินขยี้ตาแล้วลุกขึ้นนั่ง ทั้งที่ตายังปิดอยู่แล้วถามอย่างสงสัย เหมือนคนละเมอ ข้าก็ขำที่เจ้านอนน้ำลายไหลเช่นนั้น ลี่หลิวหยอกล้อกับน้องเล็ก และยังคงกลั้นขำจนหน้าดำหน้าแดง เอาเถอะเอาเถอะ ไม่คุยกับเจ้าแล้ว รีบไปล้างหน้าล้างตากันได้แล้ว ลี่จงเห็นน้องสาวที่เส้นตื้นของตนไม่ยอมหยุดหัวเราะเสียที จึงพูดตัดบทไป แล้วพาน้องเล็กเดินออกไปล้างหน้าล้างตา ลี่หลิวเห็นเช่นนั้นก็รู้ว่าตนเองทำเกินกว่าเหตุ แต่จะทำเช่นไรก็มันหยุดไม่ได้นี่เนาะ พอนางทำใจได้แล้ว ก็ตามออกไปล้างหน้าล้างตาทีหลัง ทว่าบนใบหน้ายังมีความสุขหลงเหลืออยู่ เล่นอะไรกันแต่เช้ามืดเช่นนี้ ท่านพ่อได้ยินเสียงดังมาถึงที่นี่ เมื่อเห็นเด็กน้อยทั้งสามเดินออกันมา ลี่หงจึงถามคืน ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ลี่หลิวคลี่ยิ้มบางๆ ด้วยใบหน้าเล็กๆ ดีแล้วดีแล้ว งั้นก็รีบไปหาข้าวปลากินกันเสีย กินเสร็จจะได้ไปในเมืองกัน ลี่หงเตรียมน้ำและอาหารใส่กระบอกเผื่อลูกๆจะหิวกระหายระหว่างทาง ท่านแม่ตื่นก่อนใครเตรียมอาหารเช้าจนเสร็จ ช่วงฟ้าสาง ทุกคนนั่งเก้าอี้กินข้าวจนอิ่ม ท่านแม่ยืนส่งหน้าบ้านทั้งสี่พ่อลูกแล้ว กลับไปเก็บโต๊ะล้างจาน น้ำในบ่อปลาของลี่หลิวเริ่มเต็มสระแล้ว ตอนนางกลับมาคงดีใจไม่น้อย หวังลู่เดินรอบบ้านถางหญ้าที่ขึ้นใหม่ เพราะได้น้ำฝนยามค่ำคืน ก่อนที่จะเริ่มทำแปลงผักทางด้านขวา ข้างๆบ้านที่มันว่างอยู่ให้กับลูกสาว ฝั่งทางด้านซ้ายหน้าบ้านมีแปลงมันหวานอยู่สองแถว นางเดินดูก็รู้ว่ามันแก่ดีแล้ว ไว้ตอนเด็กๆกลับมาค่อยรอขุดมันพร้อมกันคงจะดีไม่น้อย นางหวังก้มหน้าก้มตาพรวนดินทำแปลงผักไป3-4แปลงที่ยาวกว่า10 เมตร และกว้างมากกว่า1 วาเรียงกัน3-4แถว นางมองดูผลงานอย่างพึงพอใจ ก่อนจะไปล้างมือ ล้างหน้า แล้วนั่งพักหน้าบ้านให้หายเหนื่อย หากว่าคิดที่จะปลูกผักที่ขาดไม่ได้เลยคือมูลสัตว์ นางหวังจำได้ว่าท่านป้าฉวีเลี้ยงควายไว้2-3ตัวเพื่อไถนา เอาไว้ค่อยไปขอซื้อมูลสัตว์จากพวกท่านสักหนึ่งคันรถลากมาเก็บไว้ให้บุตรสาวได้ใช้ในภายหลัง ลี่หลิวกับลี่เฉินกระซิบกระซาบคุยกันเรื่องม้าที่วาดฝันไว้มาพักใหญ่ ก่อนที่จะถึงในเมือง รอบนอกตัวเมืองนั้นเต็มไปด้วยบ้านปูนหลังใหญ่ หลังเล็กสลับกันไปมา พอเข้าไปในใจกลางก็มีย่านค้าขายอยู่2-3สาย ผู้คนที่อาศัยอยู่ใจกลางเมืองจะเป็นผู้ดีตีนแดง มีรากเหง้ามาจากตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงอีกที การเจรจาค่อนข้างติดขัดเล็กน้อยเมื่อเข้ามาในตรอกย่านการค้า ท่านพ่อเดินเข็นรถลากไป แล้วแวะถามทางไปกรมปศุสัตว์เพื่อที่จะไปเลือกซื้อม้า ปรากฏว่าต้องเดินไปรอบเมืองตรงข้ามกับฝั่งทางเข้า ซึ่งดูแล้วมันอีกไกลพอควร ลี่หลิวจึงขอให้ท่านพ่อพาไปเดินเลือกดูเครื่องปรุงใหม่ๆ และผักผลไม้ด้วยสักหน่อย ค่อยไปเลือกดูม้า แล้วกลับบ้านเลยทีเดียว น้ำมันมะพร้าว กับน้ำมันมะกอก รวมทั้งน้ำมันกุหลาบ นี่คาเอามันอย่างละขวด เมื่อเฒ่าแก่บอกราคาที่ต้องจ่าย ท่านพ่อก็ทุกข์ใจที่ต้องเสียเงินมากกว่า300อีแปะ ถึงจะได้เงินจากการขายอาหารเช้ามา แต่ก็ไม่ได้มากถึงเพียงนี้ เรียกได้ว่าใบหน้าเขาตอนนี้หม่นหมองเอามากๆเลยทีเดียว ลี่หลิวมองไปรอบๆหลายร้าน กลับไม่พบว่ายังไม่มีร้านไหนเลยที่ขายสบู่หรือสบู่เหลว อาบน้ำเสร็จก็ใช้เพียงน้ำหอมทาตามตัวเพื่อให้มีกลิ่นติดกาย หากอยากสะอาดหน่อย ใช้กุหลาบหรือสมุนไพรแช่ตัวในน้ำอุ่นถึงจะดี ในชนชั้นกลางและชนชั้นสูงทำเช่นนี้ก็ถือว่าหรูหรามากแล้ว อย่าว่าแต่สบู่สักก้อนเลย แม้แต่ครีมทาผิวยังไม่มีเสียด้วยซ้ำ การจะบำรุงผิวหน้าทำได้แค่ใช้นมผสมไข่ขาวเพื่อให้ความชุ่มชื้นได้เพียงเท่านั้น เมื่อนางถามหลายๆร้าน ในการอาบน้ำล้างตัวส่วนใหญ่ก็จะตอบมาเป็นเสียงเดียวกันว่า มีเพียงดอกไม้แห้งและน้ำมันหอมเท่านั้นที่ถือว่าขายดีเป็นที่สุด และราคาก็ไม่ใช่เล่นๆ ดูจากหน้าท่านพ่อที่อิดโรย นางก็พอจะเข้าใจแล้ว ลี่หลิวเดินไปหยุดลงอยู่ตรงหน้าร้านหินโม่แป้ง ท่านพ่อก็รู้ชะตากรรมของตนเองทันที ได้แต่ปาดเหงื่อเย็นๆที่ไหลบากหน้าอย่างห่อเหี่ยว ลี่หลิวได้เครื่องโม่แป้งสมใจ และไปที่ร้านขายสมุนไพรต่อ นางได้ขอซื้อต้นว่านหางจระเข้มา2ต้นในราคา5อีแปะ ขี้ผึ้ง50อีแปะ ขมิ้นอีก3อีแปะ แถมยังแวะซื้อต้นกุหลาบแดงและต้นมะพร้าวมาอีก 2-3 ต้น พอถึงตอนนี้ ท่านพ่อก็เริ่มอยู่ไม่สุขอีกต่อไป จึงรีบเร่งพานางไปดูม้าจะได้กลับบ้านเสียที ตอนนี้เขาไม่มีแม้แต่กระจิตกระใจที่จะไปเลือกม้าอีกแล้ว หากเป็นไปได้อยากจะพาพวกเด็กๆกลับบ้านเสียตอนนี้เลยก็ว่าได้ ท่านพ่อ เราซื้อม้าตัวใหญ่เลยมิได้หรือขอรับ ลี่เฉินใช้มือลูบม้าสีขาวตัวใหญ่ แลดูองอาจอย่างพึงพอใจ แต่ท่านพ่อกลับเลือกซื้อม้าตัวเล็กกว่าที่อายุได้เพียง3ปีเท่านั้น ลี่หลิวมองหน้ากันกับพี่ชายอย่างเข้าใจ หากอยากได้ม้าตัวที่เชื่อฟังและคุ้นเคยกับเรา เราต้องค่อยๆเลี้ยงและทำความเข้าใจกับมันก่อน หากสักแต่จากซื้อไปแล้ว มันพยศขึ้นมา เราจะควบคุมมันได้ยากลำบาก พี่ว่าเจ้าสองตัวนี้ดูดีเลยทีเดียว ลี่หลิวและท่านพี่ลูบคลำม้าตัวสีน้ำตาลแดงที่ยืนคลอเคลียกับลี่หลิวอยู่ ไม่รู้ว่าใครปล่อยมันหลุดออกมา ปกติแล้วพวกเขาต้องใส่ไว้ในคอกอย่างดี แล้วมัดเชือกไว้อย่างแน่นหนา เจ้าสองตัวนี้มาจากไหนหรือขอรับ ดูท่าทางมันจะชอบพี่รองมากเลยทีเดียวนะขอรับ ดูสิ มันเลียมือของข้าด้วยล่ะ ในที่สุดน้องเล็กก็หันมาให้ความสนใจกับม้าที่อายุน้อยเสียที จะว่าไป ใครกันถึงได้ปล่อยมันออกมาเช่นนี้นะ นั่นไง ข้าเจอแล้ว ข้าเจอแล้ว ลูกน้องสองคนรีบวิ่งหน้าตั้ง เมื่อรู้ว่ามีม้าที่หายไปถูกหาเจอแล้ว หากทำม้าหายสักตัว ปีทั้งปีคงได้แต่ทำงานชดใช้หนี้แต่อย่างเดียว อย่าได้คาดหวังถึงเงินเก็บ เงินใช้ภายในปีนั้นเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้ครบด้วยซ้ำ มันหลุดออกมาได้อย่างไร ไปเร็ว รีบกลับเข้าไปที่คอกของเจ้า ชายฉกรรจ์สองคนยกแส้ม้าขึ้นมาหวังจะฟาดพวกมัน แต่ได้ลี่หลิวห้ามไว้ หยุดเถิดท่านทั้งสอง ข้าสนใจม้าสองตัวนี้พอดี ขอทราบรายละเอียดได้หรือไม่ ม้าสองตัวนี้เหมือนรู้งาน มันรีบเดินไปหลบหลังลี่หลิวและลี่จง แต่ก็ใช่ว่ามันจะหลบพ้น เพราะพวกมันตัวโตอยู่มากพอสมควร มันชะเง้อคอออกมา คอยดูสองชายฉกรรจ์อย่างหวาดกลัว สงสัยพวกมันคงโดนทำโทษอยู่บ่อยครั้ง เพราะความซุกซน แม่นางน้อย ท่านสนใจม้าสองตัวนี้หรือขอรับ เมื่อได้ยินว่ามีคนต้องการจะซื้อม้าของพวกเขา ท่าทีที่แข็งกร้าวเมื่อครู่ก็อันตรธานหายไป เหลืออยู่ก็เพียงแต่พ่อค้าใจดีที่คอยอธิบายให้ครอบครัวลี่หลิวฟัง นี่คือม้าพันธุ์อาระเบียน เป็นม้าเลือดร้อนที่มีถิ่นกำเนิดจากแหล่งพื้นที่อุณหภูมิสูง จึงทำให้ร่างกายกำยำ รูปร่างสูงโปร่ง อีกทั้งยังมีความแข็งแกร่งอีกด้วย เป็นพันธุ์ม้าที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เมื่อมันโตขึ้น สีของมันจะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อย เหมาะแก่การเดินทางไกล แถมสามารถลากรถลากได้เป็นอย่างดีเลยนะขอรับ ท่านลูกค้านี่ตาถึงมากจริงๆนะขอรับ ชายฉกรรจ์คนหนึ่ง วางมือประสานกันอย่างเคารพ เอ่ยด้วยน้ำเสียงสุภาพ ผิดกับรูปร่างที่กำยำ แถมยังถ่อมตน ลี่หงยืนฟังอยู่ครู่หนึ่ง เห็นว่าบุตรสาวบุตรชายต่างเข้ากันกับมันได้ดี จึงตกลงซื้อมันมาในราคา2 ตำลึงเงิน ครานี้แข้งขาของเขาอ่อนแรงแล้วจริงๆ โชคดีที่ม้าสองตัวนี้เคยฝึกลากรถลากมาบ้าง กรมปศุสัตว์ของทางหลวงก็เข้ามาทำสัญญาซื้อขายเป็นที่เรียบร้อย และยังช่วยใส่รถลากเข้ากับม้าให้อีกด้วย เจ้าตัวเล็ก ข้าอายุมากกว่าเจ้า ถึงเจ้าจะตัวโตสูงใหญ่กว่าข้าก็ตาม เจ้าต้องเชื่อฟังที่ข้าและท่านพ่อบอก เข้าใจใช่หรือไม่ ลี่หลิวแอบเข้าไปในมิติแล้วตักน้ำใส่ขันมาให้พวกมันได้ดื่มกิน ก่อนออกเดินทาง และพูดกับพวกมันอย่างกับว่าพวกมันฟังรู้เรื่องได้แต่น้องรอง ฮี่ฮี่ ขานรับจนน่าเอ็นดู ว้าว พี่รอง ท่านทำเช่นไร ม้าสองตัวนี้ถึงได้เชื่อฟังท่านพี่ได้กันละขอรับ ลี่หลิวคลี่ยิ้ม แล้วเอามือน้อยๆลูบหน้าม้าทั้งสองตัว ก่อนจะขึ้นนั่งรถลาก ท่านพ่อเคยขับรถลากม้ามาบ้างแล้ว จึงค่อยๆดึงเชือกให้พวกมันเดินช้าๆ ตามทางมุ่งหน้าไปทางประตูหลักที่พวกเขาผ่านเข้ามา ระหว่างทางออกจากเมืองมา ม้ากึ่งเดินกึ่งวิ่งไปข้างหน้า ด้วยความเร็วเช่นนี้ ไม่นานคงได้ถึงหมู่บ้านเป่ยหนานซึ่งเป็นเขตชุมชนที่ลี่หลิวอาศัยอยู่ ท่านพ่อท่านพ่อ เราต้องขับรถลากนี่ผ่านทางเข้าหมู่บ้านด้วยหรือขอรับ ถ้าท่านย่าผ่านมาเห็นเข้า เราจะโดนท่านย่าเอ็ดหรือไม่ที่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ลี่เฉินนั่งข้างบิดาที่กำบังเหียนม้าอยู่ถามขึ้นด้วยความสงสัย จะไปยากเย็นอะไรเล่า พอผ่านชุมชนก็เร่งความเร็วหน่อย ท่านย่าก็จะตามด่าไม่ทันแล้ว ลี่หลิวนั่งอิงด้านซ้ายของรถลาก แล้วคอยประคบประหงมขวดน้ำมันต่างๆของนาง แสดงสีหน้าทะเล้นใส่เจ้าเล็กที่กอดตัวท่านพ่อแล้วเอียงตัวกลับมา เพื่อฟังพี่รองตอบ เขาจึงแลบลิ้นใส่พี่รองก่อนจะหันหน้าไปทางม้าที่คั่วไป ฮึแล้วถ้าท่านย่าออกมาหาเราที่กระท่อมล่ะจะทำเช่นไร เจ้าตัวเล็กหมั่นไส้พี่สาว แต่ทำอันใดไม่ได้จึงถามคำถามที่ยากจะตอบหน่อยกับนาง ลี่หงได้ยินเช่นนั้นก็คิดหนักเช่นกัน ทางที่ตัดผ่านไปได้ ยังไงเสียต้องผ่านหน้าบ้านท่านพ่อไปอยู่ดี ยังดีที่ตลาดเช้าไม่เจอพวกสะใภ้ใหญ่ไปจ่ายตลาดเลยสักครั้ง แต่หากท่านแม่จะไปที่กระท่อมจริง พวกเราลูกหลานก็ทำได้เพียงต้อนรับขับสู้เพียงเท่านั้น หากท่านย่ามา แล้วเจ้าจะต้องกลัวไปใหญ่ เงินหนี้ท่านปู่เก็บเล็กผสมน้อย แถมยังมอบให้ท่านพ่อเราแล้ว เราจะใช้สอยเช่นไรมันก็ไม่เกี่ยวกับครอบครัวนั้นอีกต่อไป เหมือนกันกับที่ลุงเล็กย้ายออกไปนั่นแหละ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ลี่หงก็ต้องดึงสติ สลัดความคิดแง่ลบออกไปให้หมดเสียแล้ว มันจริงอย่างที่บุตรสาวตนว่า เราย้ายออกมาแล้วจะใช้ชีวิตเช่นไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา ถึงจะปวดใจมากที่เสียเงินไปมากมายกว่า2 ตำลึงเงิน แต่นับประสาอะไรกับการเดินทางไปมาอยู่บ่อยครั้ง มันก็คุ้มค่าที่จะซื้อมาแล้ว